อัปเดตล่าสุดเดือนตุลาคม 2024 กับ 5 มือถือสเปคแรงเน้นเล่นเกมในงบ 5,000 บาท สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ CRYSIS JOE ครับในคลิปวิดีโอนี้ครับมาเอาใจสาย gaming ในงบราคา 5,000 บาทกันบ้างครับกับ 5 มือถือสเปคแรงเน้นเล่นเกมในงบ 5,000 บาทประจำเดือนตุลาคม 2024 ครับทั้ง 5 รุ่นที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้นะครับผมได้ทำการคัดสรรมาให้อย่างดีแล้วครับอาจจะมีราคาเกินขึ้นมานิดๆหน่อยๆครับแต่บอกเลยว่าสเปคแต่ละตัวครับคุ้มค่าแน่นอนเอาไปเล่นเกมได้ฟินๆแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า 5 มือถือมีรุ่นอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับกับ POCO M6 ครับมือถือตัวนี้ครับเป็นค่ายน้องของทาง Xiaomi ครับสเปคบอกได้เลยว่าจัดมาให้แบบโหดๆจุใจแน่นอนครับมาดูกันที่จอภาพกันก่อนครับรุ่นนี้ครับเลือกใช้หน้าจอเป็น IPS LCD ครับขนาดใหญ่ถึง 6.79 นิ้วเลยครับความละเอียดหน้าจอครับก็เป็นระดับ Full HD Plus ครับค่า refresh ให้มาที่ 90 Hz ครับชิปเซ็ตนะครับก็เป็นตัวแรงอย่าง MediaTek Helio G91 Ultra ครับแรมครับมีให้เลือก 2 ขนาดครับคือ6 GB และ8 GB ครับส่วน ROM ครับก็มี 2 ขนาดคือ 128 และ 256 GB ครับและก็รองรับ Micro SD card ได้สูงสุดที่1 TB ด้วยครับในส่วนของกล้องหลังครับความละเอียดหลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลครับเลนส์ที่2ไปเลนส์ macro ครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้อยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 5,030 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไว 33 วัตต์ด้วยครับการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็ให้มาครบครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 5 Bluetooth 5.4 NFC ครับแล้วก็พอร์ต USB Type C รูหูฟัง 3.5 มม ก็มีมาให้ครับระบบสแกนลายนิ้วมือตัวนี้ครับอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องครับและตัวนี้ครับกันน้ำกันฝุ่น IP53 ด้วยครับราคาของ POCO M6 ครับรุ่น RAM 6 ROM 128 อยู่ที่ 4,699 บาทเท่านั้นครับส่วนรุ่น RAM 8 ROM 256 ครับอยู่ที่ 5,299 บาทครับ รุ่นที่ 2 ครับกับ Redmi 13 ครับมือถือตัวนี้ครับจะสเปคคล้ายๆกับตัวแรกมากๆอันนี้ก็อยู่ที่พิจารณาครับว่าอยากจะซื้อแบรนด์ไหนแต่สเปคจริงๆอ่ะผมมองว่ามันคล้ายกันเกือบหมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจอครับเรื่อง CPU เรื่อง RAM เรื่อง ROM และเรื่องแบตเตอรี่ครับมาดูสเปคคร่าวๆกันเลยครับรุ่นนี้ครับเป็นหน้าจอ 6.79 ครับความละเอียดหน้าจอครับ Full HD Plus ครับค่า refresh 90 Hz ชิปก็เป็น MediaTek Helio G91 Ultra ครับและในส่วนของ RAM และ ROM ครับตัวนี้มีให้เลือกขนาดเดียวครับคือ RAM 8 ROM 128 ครับในส่วนของกล้องหลังครับประมาณทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับเลนส์หลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลเลนส์2เป็นเลนส์ macro ครับส่วนกล้องหน้าตัวนี้อยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ก็ความจุ 5,030 แอมป์พร้อมกับชาร์จไว 33 วัตต์เหมือนกันครับราคาของ Redmi 13 ครับรุ่น RAM 8 ROM 128 ครับอยู่ที่ 4,999 บาทครับ รุ่นที่ 3 ครับกับ Redmi Note 13 ครับ อัปเกรดไซส์จากตัว Redmi 13 ตัวเมื่อกี้ครับ รุ่นนี้สเปคครับก้าวกระโดดมากๆ มาดูกันที่หน้าจอก่อนเลยครับ รุ่นนี้ครับเลือกใช้หน้าจอเป็น AMOLED ครับ ขนาดหน้าจอครับอยู่ที่ 6.67 นิ้วครับ ความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus ครับ ค่า refresh ตัวนี้ให้มาที่ 120 Hz ครับ ชิปเซ็ตครับเป็นของ Snapdragon 685 ครับ แรมครับ8 GB ROM 256 GB ครับ กล้องหลังครับ 3 ตัว เลนส์หลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ครับ 8 ล้าน ส่วนเลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos ครับ การเชื่อมต่อต่างๆครับ ตัวนี้ให้มาครบเครื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 พอร์ต USB Type C 2.0 แล้วก็ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น IP53 ด้วยครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ มาพร้อมกับชาร์จไว 33 วัตต์ ราคาของ Redmi Note 13 ครับ รุ่น RAM 8 ROM 256 ครับ ถ้าซื้อหน้าร้านราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,400 ถึง 5,900 ครับ ส่วนถ้าซื้อเป็นออนไลน์ครับ อย่าง Shopee หรือ Lazada ครับ ในช่วงโปรโมชั่นครับ จะสามารถหาซื้อได้ประมาณ 5,000 ต้นๆ เลยครับ รุ่นที่ 4 ครับกับ Infinix Hot 40 Pro ครับสำหรับ Infinix รุ่นนี้ครับออกแบบมาเพื่อสาย gaming โดยเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์แล้วก็สเปคภายในครับ เริ่มกันที่หน้าจอครับ รุ่นนี้เลือกใช้หน้าจอเป็น IPS ครับ ขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วครับ บนความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus ครับ อัตรา refresh ตัวนี้ครับได้มาที่ 120 Hz ครับ ชิปครับก็เป็นตัวแรงอย่าง MediaTek Helio G99 ครับ แรมครับ8 GB ส่วน ROM ครับ 256 GB และสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุดที่1 TB ครับ กล้องหลังครับจัดมาทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันครับ โดยเลนส์หลักมีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลครับ เลนส์ที่ 2 ครับ macro 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ 3 ครับเป็นเลนส์ AI เลนครับ ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ครับให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จไว 33 วัตต์ครับ ราคาของ Infinix Hot 40 Pro ครับ รุ่น RAM 8 ROM 256 ครับ อยู่ที่ 5,499 บาทครับ และมารุ่นที่ 5 ครับ รุ่นสุดท้ายกับ Samsung Galaxy A15 ซีรีส์เริ่มต้นแต่สเปคไม่เริ่มต้นครับ เริ่มกันที่หน้าจอครับ รุ่นนี้เลือกใช้หน้าจอเป็น Super AMOLED ครับ ขนาดหน้าจอครับอยู่ที่ 6.5 นิ้วครับ ความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus ครับ ชิปนะครับเลือกใช้เป็น MediaTek Helio G99 ครับ แรมอยู่ที่8 GB ROM 128 GB ครับ กล้องหลังครับ 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ที่2 Ultra Wide ครับ 5 ล้าน ส่วนเลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าครับอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่รุ่นนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว 25 วัตต์ครับ สำหรับราคาของ Samsung Galaxy A15 ครับ รุ่น RAM 8 ROM 128 ครับ จากตอนเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 6,499 บาทครับ ตอนนี้ครับสามารถหาซื้อได้ที่ 5,499 บาท สามารถหาซื้อได้ทั่วประเทศเลยครับ หรือคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อครับ และนี่นะครับก็คือ 5 มือถือสเปคแรงเน้นเล่นเกมในงบ rate 5,000 บาท ที่ผมได้นำมาแนะนำในวันนี้ เป็นไงกันบ้างครับ มีรุ่นไหนที่ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้าง สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือสอบถามรายละเอียดได้ครับ หรือสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดหรือสินค้าเพิ่มเติมได้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม CRYSIS JOE ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ